สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่17นะคะเดือนกันยายนค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางความฝันของเบิงแล้วรวยเลยล่ะพี่น้องแนวทางความฝันเนาะได้ตองวดเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องคะก็เลยว่าฟ้าวลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ล่ะ มันสิเข้าหรือว่ามันสิบ่เข้าก็บ่รู้คือกันนะคะแต่ว่าปล่อยไปหลายมือหาเทียตัวนี้หาเทียมี อาจารย์ สำนักอื่นๆเพิ่นได้คือกสิว่าเบิ่งแล้วรวยไปหาหลอกเอาของเพิ่นพี่น้องแอดก็เลยสิมาบอกให้พ่อพี่น้องฟังในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาก่อนที่สิไปเบิ่งแนวทางของเบิ่งแล้วรวยของงวดที่งวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้อง แอดได้53พี่น้องคะโอ้ย ว่าสิเขียนเป็น58นำอยู่ดีพี่น้องเพราะว่า3กับ8มันเป็นตัวเดียวกันเนาะแต่ว่าย่านว่ามันหลายคู่ก็เลยบ่ได้เขียนพี่น้อง งวดที่ผ่านมามันก็เลยบ่เข้านะคะพี่น้องคะที่แอดฝันว่าเห็นตัวเลขสีดำลอยมาแล้วก็มีผู้หญิงอายุ53ปียืนอยู่ข้างล่างอะนะพี่น้องแอดว่า3กับ8มันตัวเดียวกันอยู่แต่ว่าบ่ได้เขียนลงให้พี่น้อง มื้อนี้นะคะแอดก็ได้ ความฝันแล้วพี่น้อง บ่รู้ฝันไปมาจังใดก็บ่รู้คือกันนะคะจำบ่ได้บอกว่าฝันจังใดมาจังใดไปจังใดพี่น้องคะแอดจำบ่ได้ จำได้แต่ตัวเลขนะคะในความฝันเนี่ยจำได้ตัวเลขมันเป็นตัวเลขตัวเดียวนี้จำได้ว่ามันเป็น28นะคะพี่น้องคะจำได้ว่าเป็น28เป็น28พี่น้องเอ็กเนี่ยตัวที่ฝันได้ก็คือ28นะคะพี่น้องคะนอกนั้นไอ้กันไว้นะคะก็เลยเป็นจาก28กันไว้เป็น23บัดนี้ก็เลยเป็น58กับ53ตันนี้ค่ะพี่น้อง กันไว้แต่ว่าตัวที่ฝันได้ก็คือ28เด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่ ฝันเห็นน่ะก็คือ28เดี๋ยวมันสิคือของงวดที่ผ่านมานี่ได้53บ่กัน58นะพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยกันไว้เลย กัน28กัน จาก28กันเป็น23เป็น58เป็น53กันไว้3คู่พ่อพี่น้องคะแต่ว่าตัวที่ฝันได้ก็คือ28นั่นแหละพ่อพี่น้อง จังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแอดฝันเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องอันถ้าบ่บอกให้ฟังมื้อนี้ มื้อรุ่นนะเทียมีอาจารย์ หลายอาจารย์ถ้าเทียบเพิ่นได้ตัวนี้ตัวเดียวกันกับแอดนี่นะก็สิหาว่าโอ้ยเบิ่งแล้วรวยไปจอบเบิ่งแต่ของคนอื่นแล้วเอามาเว้าเป็นของเจ้าของบ่แม่นดิพี่น้องแอดฝันได้แอดก็เลย แอดฝันได้แบบนี้แอดก็เลยได้ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังแบบนี้ก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือว่ามันสิบ่เข้าแต่ว่ามันฝันได้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยช่วงบ่ายนี้เนาะค่ะพี่น้องคะมีเพียงซ้ำนี้ให้พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่ง นะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องค่ะแอดก็สิได้ติดตามให้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมานี่เขาไล่อาจารย์นี่พี่น้อง บางอาจารย์กับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะเขาไล่อาจารย์อยู่นะคะแต่ว่าบ่มีผู้ใดเขา3ตัวนะคะแต่ว่าเขาไล่อาจารย์นะคะเดี๋ยวแอดก็สิทยอยติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สิทยอยติดตามให้ทุกอาจารย์เลยนะคะพี่น้องคะแล้วก็ยินดีต้อนรับอาจารย์ใหม่ๆนะคะที่เพิ่นสิเข้ามานะคะ ถ้าเซียนถ้าอาจารย์ท่านใดใหม่ๆนะคะที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่นะคะอยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการเพื่อแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องนะคะก็โทรเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้นะคะหรือว่าจะแอด ID LINE สะดวกแอด ID LINE เข้ามาก็ได้นะคะ พี่น้องช่วงนี้ก็ต้องระวังรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อฝนเที่ยวนี้มาพร้อมกันกับไข้กับหนาวเลยพี่น้องมาพร้อมกันกับไข้กับหนาวเลยเบิ่งด้วยตั้งแต่เมื่อคุณ เศร้าเป็นไข้แล้วแต่ว่ายังเหลือไอเด้อพี่น้อง ยังเหลือไออยู่นะคะ ไข้เพียงแต่ว่ามันบ่ไข้ตอนเป็นไข้เนี่ยโอ้ยคันเนื้อคันตัวนะคะตอนนี้ เศร้าไข้แล้วเหลือแต่ไออย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องระวังรักษาสุขภาพนะคะพี่น้องคะ แอดก็ว่าแอดระวังแล้วมันก็ยังเป็นอยู่พี่น้องเป็นน้ำเฮาอายุก็หลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็อย่าลืมพกห่มเอาห่มไปนำหรือว่าจะเอาผ้ากันฝนไปนำเอาหมวกกันน็อกไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ยามฝนนี่มันไปเฮ็ดงานลำบากลำบากดิพี่น้องตอนที่แอด เฮ็ดงานออฟฟิศเนาะ ไปเฮ็ดงานลำบากขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับลูก ตอนนั้นลูกนิดหน่อยก็เอาลูกไป เอาลูกนั่งข้างหลังแล้วเอาเสื้อกันฝนมีตัวเดียวคู่หมดทั้งแม่ทั้งลูกพ่อแม่พี่น้องช่วงนั้นจีลำบากมากๆเอาละพี่น้องคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ดูแลสุขภาพนะคะพี่น้อง ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องยังฝนตกอยู่บ่หรือว่าจังใดบ้านเบิ่งแล้วรวยมื้อเช้านี่ยังฝนตกลิ้นอยู่เด้ค่ะพี่น้องมันบ่ทันได้ว่าสิเซาดิบ่รู้ว่ามันสิเซามื้อใดนะคะตกเลี้ยงกันเลยค่ะพี่น้องเสียผ้าจนบ่ได้ซักซะนี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ บ่แม่นอย่างนี้พี่น้องแอดก็บอกให้ครบจบคลิป เนาะพี่น้องเนาะว่าคลิปนึงคลิปนึงนี่ต้องมีความยาว8นาทีพ่อพี่น้องอย่าเพิ่งว่าเบิ่งแล้วรวยเว้าดูเว้านั่นเด้อพี่น้องเด้อแอดก็สิติดตามมาอยู่นี่ที่บ่ทันได้ลงให้เนี่ยก็มีแนวทางตำราอยู่3แนวทาง3อาจารย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางตำราอยู่3แนวทาง3อาจารย์นะคะพี่น้องคะหลังจากคลิปนี้แล้วนะก็สิลงตำราให้ นะคะพี่น้องเดี๋ยวก็สิลงตำราให้พ่อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องพากันฝันเราไปเนาะพี่น้องคะต้องงวดพากันฝันไป เบิ่งแล้วรวยกับฝันจังซี่ล่ะพี่น้องฝันได้28นี่ล่ะพี่น้องคะฝันได้28จักความเป็นไปเป็นมาว่าจังใดก็บ่รู้จำบ่ได้พี่น้องรู้แต่ว่าตื่นขึ้นมานี่จำได้ว่ามันเป็น28ตอนแรกว่าสิบ่ลงว่าสิบ่ลงดอกค่ะพี่น้องว่าสิบ่ลงแต่ว่าโอ๊ยเอาไปมาหาเทียมันถึกมันเข้าอะนะพี่น้อง ก็เลยลงมาเว้าสู่พ่อพี่น้องเขาฟังนี่ล่ะพ่อพี่น้องคะ สิลงซาก็บ่ได้ดิ ถ้าลงซาแล้วอาจารย์ท่านอื่นมากคือกันกับตัวนี้ก็สิว่า นู่นนี่นั่นอีกละแอกะ ก็เลยลงก่อนจะดีพ่อพี่น้องคะ เอาอีก1 นาทีเด้อพี่น้องเด้ออีก1 นาทีสำหรับคลิปนี้นะคะสิเต็ม8 นาทีพ่อพี่น้อง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพร้อมเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามของผู้ใดเนาะพี่น้องเอาแคปหน้าจออีกรอบนึงนะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะ28ตัวที่ฝันได้นะคะเน้นๆก็คือ28ค่ะตัวกันคือ23 58กับ53เด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาแอดเคสแอดฝันได้53แอดบริกัน58ไว้ให้พี่น้อง3กับ8มันเป็นตัวเดียวกันแอดบริกัน58ไว้ให้ โอ้ยเสียดายว่าสั่นพี่น้องคะ ฝันเห็น53บริกัน58มื้อนี้ฝันเห็น28กันไว้หมด ทั้ง28 23 53 58กันไว้หมดเลยพี่น้อง ถ้ามันมาวะก็ดีอยู่ถ้ามันบ่มากอะพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ค่ะพี่น้องคะเอาบัดนี้ครบตามเวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังนะคะพี่น้องค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน ไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี